ในสายตาของโลกอาหรับแล้วเรื่องปรากฏการณ์ชาลีเอ็บโดหลายๆคนอาจจะคิดว่า โลกอาหรับมีท่าทีอาจจะดูเหมือนดีอกดีใจกับเหตุโจมตีชาลีเอ็บโดหรือไม่แต่สำหรับนักวาดการ์ตูนของหนังสือพิมพ์ชั้นนำในโลกอาหรับหลายๆประเทศแสดงความเห็นอกเห็นใจกับชาลีเอ็บโดนะคะด้วยความที่เป็นเพื่อนร่วมอาชีพถึงแม้ว่าสำหรับนักวาดการ์ตูนอาจจะเป็นเรื่องยากที่จะแสดงจุดยืนทางการเมืองเพราะว่าโลกอาหรับหลายๆประเทศเองก็มีปัญหาเรื่องของสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกแต่เหตุโจมตีชาลีเอ็บโดเห็นได้ชัดนะคะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักวาดการ์ตูนหลายๆประเทศได้แสดงออกแสดงพลังแสดงพลังร่วมกับชาลีเอ็บโดนะคะด้วยการสื่อสารผ่านการ์ตูนอย่างเช่นรูปนี้จากหนังสือพิมพ์ชั้นนำของอียิปต์นะคะก็ได้เห็นภาพนักวาดการ์ตูนที่นำสีไปละเลงบนริมฝีปากของกลุ่มก่อการร้ายเป็นการแสดงพลังของการสื่อสารผ่านการ์ตูน ตัวอย่างนี้จากจอร์แดนนะคะภาพของดินสอที่สามารถทะลุทะลวงกระสุนได้เป็นอีกหนึ่งภาพที่แสดงให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์การใช้ดินสอซึ่งเป็น อุปกรณ์ในการร่างว่าร่างภาพการ์ตูนเป็นอาวุธสำคัญในการสื่อสาร เลบานอนก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะได้เห็นภาพดินสอที่ทะลวงเข้าไปที่อาวุธปืนเป็นเหมือนอาวุธที่ใช้ในการต่อสู้สำหรับคนที่ วาดการ์ตูนค่ะ และสำหรับที่อียิปต์ก็เป็นอีกหนึ่งภาพนะคะที่ ถ้าเจอผู้ก่อการร้ายที่ต้องการใช้อาวุธปืนก็จะสื่อสาร เป็นการแสดงพลังร่วมกันทั้งหมดต้องการที่จะส่งสารแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับนักวาดการ์ตูนเพื่อนร่วมอาชีพ ที่ชาลีเอ็บโดนะคะและต้องการที่จะบอกว่าเสรีภาพในการแสดงออกเสรีภาพของสื่อมวลชนเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากรวมถึงเรื่องของอารมณ์ขันนะคะเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งยวดที่ โลกอาหรับให้ความสำคัญโลกตะวันตกฝรั่งเศสให้ความสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ